ผู้ว่าราชการจังหวัดและก็หัวหน้าส่วนราชการ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง จัดพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คณะรัฐมนตรีครับมีมติให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปีนะครับเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำริครับที่จะคิดค้นวิจัย หาวิธีการทำฝนหลวง เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกร และประชาชนทั่วไปที่ประสบภัยแล้ง จนเกิดโครงการพระราชดำริฝนหลวง ที่สร้างคุณูปการทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม เป็นความมั่นคงด้านน้ำให้แก่ประเทศไทย วันนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่างนะครับก็พร้อมใจการประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ค่ะ โดยสามารถสรุปขั้นตอนกรรมวิธีการดัดแปลงสภาพอากาศให้เกิดฝน คือก่อกวน เลี้ยงให้อ้วน และโจมตีค่ะ พระราชทานให้ใช้เป็นเทคโนโลยีในการปฏิบัติการฝนหลวงแบบหวังผล ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมาค่ะ และยังทรงพัฒนาเทคนิคที่จะเสริมให้การปฏิบัติการในแต่ละขั้นตอน เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ สภาพอากาศประจำวันในแต่ละช่วงเวลา รวมไปถึงฤดูกาลของแต่ละพื้นที่ เป้าหมายปฏิบัติการที่แตกต่างกันด้วยค่ะ